แกวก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 
น้องแพทกดเลยดิ
แกวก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 
คืออะไรอ่ะ
แกวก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 
อันนี้คือ คุยกันในเกมเลยป่ะพี่
เอานี่คือได้ยินด้วยเหรอ
เฮ้ย พี่เบสกำลังจะฆ่าผม
แกวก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 
จ้า
จากสถิติแล้วเกมพรุ่งนี้นะ เอฟรอดเว้ย
ไม่ใช่
จ้า
แกวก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  อะโหลอะโหลใครได้ยินบ้าง อันนี้มันได้ยินในละแวกเดียวกันป่ะหรือว่าได้ยินไกลๆไหม อะโหลอะโหล อันนี้มันเป็นถาดกบไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ชัดเลย ต่อหน้าต่อตาพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด
ผมบอกแล้วว่า
ว้าแกะแกะกบแกะ ใช่กล้ามันซาโมกล้ามันเซียนเลย ใช่
เหลือน้องก้าสินะ
กล้าเป็นนี่แหละ
อืม
โซ
เวลาออก
ดูรูปนั่นสิ กูส
นี่แหละความสนุกแค่นี้ว่าเราจะเอาพี่เบสออก
โซเบสกูโซ
กูสกูสกูส เอาพี่เบสออกก่อน
ไม่ อย่าตามมา อย่าเข้ามา
ความสะอาด
อย่าเข้ามาไอ้เจมส์ กูฟ้องคุณท่านนะถ้าขยับเข้ามาอีกนิดนึงกูจะ
เดี๋ยว พี่เบสพี่ไม่มี quest ไอ้ทำความสะอาดในบ่อน้ำพุอะไรนี่
ไอ้ดนตรีเศร้าที่มันหาดู
ฮะ
ฟังเหตุการณ์ก่อนฟังเหตุการณ์ก่อน
เกิดอะไรขึ้นพี่
เหตุการณ์ก็คือว่าพี่กำลังขึงสาย เชลโลอยู่กับพี่เบิร์ดนะ
เชลโลคืออะไร
เชลโลก็สีเหลืองไงพี่
เฮ้ยเสียง
นั่นมันเชลโลเสร็จแล้วก็มีเป็ดโดนัล ที่เป็น sheriff เดินมากระตุ้นต่อพี่เบิร์ดตายคู่เลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ตรงมา
เฮ้ย เนี่ย มีจริงไหมเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวมาก เฮ้ย นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเฮ้ยเชี่ยสวนตรงนี้คือถ้าตายตรงนี้คือไม่ต้องได้เกิดนะ ไอ้ผมอยากให้มันมี quest ตกปลาเงี้ย มีอะโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ เจมส์ แป๊บนึงอย่า เจมส์อย่าเพิ่งฆ่าพี่
คือผมต้องเจอแต่พี่ไหม
ไม่
ผมว่าเป็น
อย่าเพิ่งฆ่ากูนี่ ตรงนี้ เจมส์ว่ามีศพใครอยู่ข้างใน พี่ไม่ได้แกล้งดูมันยังมีตาแดงอยู่เลย
เปล่าพี่เป็นเป็ดแล้วก็
โอเค ศพกูเอง ตาย น้องพีครับ น้องพี quest แรกคือตรงไหนครับผมพี่จะตามน้องพีไปตลอดเวลานะ
ผมตามด้วย
น้องพีเห็นตราที่อกพี่ไหมพี่
มันดู quest ยังไง
เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พี่จะ ปกป้องน้องพีเอง
เอาพี่เบสเป็น sheriff เหรอ
ถูกต้องครับน้องเจมส์
มาพี่เบสงั้นออกสายมาผมก็ไปธุระกับพี่เบสข้างหน้าหน้าบ้านก่อนไม่ต้องพี่เบสมา
หน้าบ้านใช่ไหม อ้าว
ผมไม่ต้องกลัวผมไปด้วย
เดี๋ยวแล้วพี่มาทำอะไรเนี่ย
หน้าบ้าน หน้าบ้าน
พี่เอฟเหรอ
เอาเรื่องผมฟังเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ
ไม่ใช่พี่
คือเริ่มเกมมาพี่เบสถามผมว่า quest ผมทำอะไรผมพาพี่เบสไปทำ quest ใช่ไหมพี่เบสก็บอกว่าเห็นตาตรงอกพี่ไหมพี่เจบอกว่างั้นพี่เบสมานี่กับผมเลยแป๊บนึงธุระหน้าบ้าน
มาพี่เบสงั้นออกสายมาผมก็ ไปธุระกับพี่เบสข้างหน้าหน้าบ้านก่อนพี่เบสมา
ตายมีสองศพ
ธุระหน้าบ้าน
ไปดูปลากันเหรอ
คือ นัดกันไปซักหน้าบ้าน
พี่เจม ไปเคลียร์ใจกับพี่เบสแต่ตายคู่พี่
ฮะ อยู่แค่นั้น แอบไหนได้บ้าง นี่แอบไหนอะ นี่ไงมันกดชิปแอบได้ด้วยแอบใต้เปียโน พี่เบิร์ดครับ พี่เบิร์ดผมขอละ
ออกไปหน้าพี่เอฟ
พี่เบิร์ด
Follow
พี่เบิร์ดอย่า พี่เบิร์ดผมพยายามหาที่ซ่อนอยู่อะผมเป็นไอ้นั่นอะไอ้สนุกกุ๊กกุ๊กเบลยองกุ๊กกักอะ
ช่วยผมด้วย
Follow.
ผมหาที่ซ่อนอยู่ที่ซ่อนมันเป็นยังไงอะพี่เบิร์ด
ใครมันจะ
เจ๊
กล้าฆ่าเนี่ย
ไม่คืออยากรู้โลไงแต่
พี่เบสผมเป็นนกซองมา
ไม่ได้ว่ะ มันต้องเป็นประเภท
พี่ทำอะไรได้นะของพี่ไอเนี่ยเหรอ
พี่แอบ
ของพี่แอบ
พี่ขอแอบไม่ถ้าเจมจะฆ่าพี่ขอแอบก่อนรอบนึง กูดาว4 วิ
ฆ่าไม่ได้ผมเป็นนกซอง
น่าแม่กูบอกไว้ก่อนพี่เฮ้ยพี่ว่าน่าจะตรง
เนี่ยกูดาวมาแล้วกูดาวซอง
เฮ้ยเจม
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นยังเจมเดี๋ยวคอมโบให้เจมเดี๋ยวพี่ไปหามุมแล้วก็เจมยืนล่อแล้วพี่จะ
สองได้
<laughs> ตันตู้
พี่
เต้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 นี่เต้เต้เต้ มันต้องเป็นตู้เว้ย ไปเรียกคนอื่นมาดูดิ นี่
ไอ้ตรงนี้มัน
กล้ามาดูนี่กล้า
เออ ดิฉันค่ะช่วยมาหาดิฉันหน่อยค่ะ
กล้าขึ้นมาดูข้างบนหน่อย นี่มาดู
ดิฉันเหรอ
ใช่
ฉันต้องบอกเลยนะครับว่าตรงนี้มีวิญญาณผีสองดวง ซึ่งแปลกมากที่มีผี
แล้วทรงผมเหมือนร่างทรงจริงด้วยนะ
คงจะรู้สึกว่าเอ๊ะ
อะ
คุณช่วยเป็นพยานให้ดิฉันหน่อยนะคะว่าตรงนี้ มีวิญญาณประมาณ5ตนค่ะ
ได้เลย
อะไรวะน่ะ
ดิฉันต้องบอกเลยว่ามีการฆ่ากันเองก็เกิดขึ้นนะคะตรงข้างหน้า
มี sheriff ยิงเหรอ
ใช่ค่ะเป็น
คุณไม่ได้อยู่กับคุณตำรวจจิกกะแลตเหรอ
คุณจักรเป็น sheriff แล้วยิ
อ้าวพี่เจมส์ก็ตายล่าสุดผมเห็นพี่เจมส์เดินตามพี่เบิร์ด
งใครนะคะคุณบิสกิตคุณช่วยพูดไปดิฉันหน่อยค่ะว่าดิฉันไม่ได้เป็นนะคะ
ดิฉันอยู่ในตู้
กูเสียงกู
อ๋อ ตอนอยู่ในตู้มีคนปาดแล้วก็ล้มลง2คนโดยที่มีร่างทรงยืนสวดศพอยู่
ใช่แล้วค่ะดิฉันเป็นร่างทรงค่ะต้องบอกตรงนั้นมีผีจำนวน5ตนค่ะ
ยืนยันไม่ใช่คุณฮาร์ทแน่นอนเป็นร่างทรงจริงๆแน่นอน
ใช่ค่ะ
งั้นฉันคิดว่าคุณเบิร์ตค่ะไปค่ะ
อ้าว
จบจริงๆจบจริงๆ
ได้เลยครับน้องก้า
มันต้องทำยังไงเนี่ย
ปิ้งอะไรอ่ะพี่เอฟ
ตรงนี้
นี้ มันตบตรงว่า
ไงเงา
มันให้ไปตบอีกตรง
งงงงงงง วิใครตดใครตด
Stabilizing
เต้ตดเหรอ
เอ๊ะ เฮ้ย
เฮ้ยระวังโดนเชื้อนะ
ตดทำไมอ่ะเฮ้ยนี่เราอยู่กันครบเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวต้องเกิดการนวลเกิดขึ้น
เอางี้ เอางี้สงสัยใครสงสัยใครพี่
เฮ้ยนี่นอนมานอนกันไหมมานอนกันไหม
นอนได้เหรอ
แยกกันนอนแยกกันนอน เฮ้ยที่นอนไม่พอดี อะ
อ้าว
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังนอนกันอยู่ดีๆเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะนอนร้ายเหรอ ไม่ใช่แบบนอนดิ้นเหรอแล้วก็แบบถีบหน้า <laughs> ละเมอคนละหมัดเนี่ย แล้วผมจะรู้ไหมว่าผมตามแต่ไปคนแล้วอ่ะ เอฟปะเนี่ย
พี่เราไปแก้ reactor กัน
เฮ้ยหลอกพี่ไปฆ่าปะเนี่ย
หรือมันเดินทางไหนวะเนี่ย
ไหนแก้ตรงไหนอะ
กดตุ่มอยู่ปะเพราะว่า
เบส
ครับพี่เบิร์ด
ผมไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จอีก
พี่เบิร์ดแปลกๆอะเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ อ่ะพี่ลองทำ
พี่เบิร์ดแปลกๆ แล้วเราจะรู้ไงเราจามไปใส่ใครบ้างอะ กดมันจะอักเสียงอะจิ้วอะจิ้วอะมันจามใส่แล้วอะ
ต้องไปฝั่งนู้นเราต้องไปห้อง security
เอฟทำไมเอฟเดินตามพี่แปลกๆอะเอฟ เอฟพี่ขอร้อง ไปหาคนที่เหลือไหมคนที่เหลือหายไปแบบนานมากแล้วนะที่เหลือก็หายไปไหนกันหมดอะ
ทำไมเราเป็นคนเหงาจังวะพี่
แปลกๆวะเดี๋ยวนะสองคนที่ไม่ทำ quest กันเหรอ
ไม่ผมรอ
ก็ตามเบสมานี่ไงเป็นองครักษ์
ไม่ ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ไม่ทำ quest เหรอ
มัน น้องพี กล้า
ฝากฝังไว้ยัง
ครับ
เบสแล้วห้องน้ำมา quest ห้องน้ำเบส
แล้วนะพี่
ฉีดเลย
ไม่เอา จามใส่หม้อข้าวได้ไหม
เจมส์จะฆ่าหนูแล้ว
เจมส์ ชัดเลยเฮ้ย เต้มันแห่เชื้อเต้มันตด ทำไมเต้ไม่คุยด้วยเลยอ่ะ
เจมมันไม่ติดพี่เบส
เอาเจมเป็นอีกแล้วเหรอ
เจมมันไม่ติด
เราทำ quest เสร็จเหรอ
อ้าว
แล้ว เป็ดแล้วคือเป็ดสองคนอ่ะเดินตามพี่เบสตั้งนานไม่ฆ่าทิ้งเลย เดินไปไอ ไป
พี่เบสแม่เชื่อจนชนะเลย
ดูจากหมูเฮงแล้ว กายหน้าหมองๆไปนะช่วงเนี้ยกายมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่าครับ
พี่กำลังทำอะไร
พี่ขอสัมผัสหน้าผากกายหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวลืมพี่เดี๋ยวพี่น่ากลัว
กาย
พี่กายไปไหนอ่ะ
กายทำบุญกายทำบุญกับพี่เหอะ
ไม่เอาพี่
ซื้อเลขกับพี่ก็ได้พี่มีเลขมงคลกาย เลขเด็ดบอกเลยว่าใช้แล้วรวยใช้แล้วรุ่งใช้แล้วสาวติดตึมกาย กาย
โลตั้งเยอะแต่เป็นกูธรรมดา
กุ๊ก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 
พี่เบสพี่เป็นอะไรอ่ะ
กุ๊ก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 
พี่เบสที่เป็นอะไรเหรอ พี่เบส
ลาลาลา แล้ว quest ก็ไม่มีให้ทำแล้วกูทำอะไรได้บ้างในชีวิต เดินเป็นคนบ้าเลยไม่มีอะไรให้ทำเลย หยำหยำหยำปุ๊บเจอ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล
Run Run
อะไรอะไรเดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยว คนธรรมดาเป็นเป็ดธรรมดาแล้ว ไปด้วยไปด้วยทำ quest แป๊บนึง เอ๊ะทำไงอันเนี้ย มันทำไงอ่ะ
ไม่บอก
มันเป็น
ไม่บอก
inactive ต้องไปทำอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวมันต้อง active ตรงไหนอ่ะ
แพ้เชื้อ
ไม่เอา
เบสไปหาพาไปหาคน
พี่ไม่ได้ฉีดตะเข็มเลย แล้วเราไปฝั่งนู้นยังไงอ๋อนี่ไง อ๋อ
พี่เบสไปฝั่งเหรอ
เต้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  มันไปยังไงอะมันต้องไปฝั่งนู้นด้วยดิ นี่ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้ว
เว็บตายเหรอ
ลิฟต์เหยียบ ลิฟต์เหยียบกู ไม่ได้ไปไหนลิฟต์เหยียบกู
ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยนะ พี่เอฟ
อะไรอีกอย่างเนี้ย
ฟังเรื่องจากฝั่งนี้
โอเค
อันนี้ไม่คือฝั่งนี้คือคนที่ตายคือพี่เบสเลย กูกับพี่เบสเดินจับมือกันหาทาง
ไปยังไงมันต้องไปฝั่ง
กูก็บอกพี่เบสพี่เบสเราต้องใช้ยานในการข้ามฝั่งพอยานมาพี่เบสโดนยานชนตาย
แล้วมีใครมายานมา
มีพี่เบิร์ดกับน้องแพทขับมาเห็น โดนยาน
เห็นต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
คือ3คนอ่ะผมลูกตาเห็นว่าโดนยาน ว่าแบบ
เลิฟเวอร์ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า คนคนนั้นที่หน้าปากซอย ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า กล้า
คู่รักบ้างครับ
ใช่หรือเปล่าไอ้เลิฟตะไลตะนิดตะแนวตะแนวตะแนว
ใครเป็นคู่รักบ้างครับ
มันทำได้ไง
พี่เอกลีกัน
ยาดาม
ไม่
คู่รัก
พี่ตามหาความรักรักอยู่ไหน รักเอ่ย รักเอ่ยรักอยู่ไหน รัก